หนึ่ง
สวัสดีครับ ต่อไปเป็นวิธีการติดตั้งฝ้าพาสเซลนะครับ หน้ากว้างที่ใช้งานจริงก็ สิบสี่ เซน แต่หน้ากว้างทั้งหมดทั้งลิ้นทั้งอะไรแล้วรวมแล้ว สิบเจ็ด เซนนะครับ ความหนาของแผ่นคือมีไซส์ แปด มิล นี่คือลักษณะการเริ่มต้นของแผ่นนะครับ แต่สังเกตเห็นว่าแผ่นตัวเริ่มเนี่ย เราจะตัดตัวนี้ทิ้งนะครับ คือลักษณะแผ่นเต็มจะเป็นแบบนี้ แต่การเริ่มงานสมมติว่าที่ระยะโครงระยะของผนังบ้านหรือระยะฝ้า ถ้าโครงเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัดที่ปลายตัวนี้ทิ้งก่อน มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อนำมาเริ่มเพื่อให้แผ่นมันเป็นขอบที่สวยงาม การเริ่มก็คือยิงแผ่นตัวนี้ก่อน เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราสามารถปิดงานด้วยบัวทั่วไปนะครับ ลักษณะใช้บัวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ การจบก็เหมือนกันใช้บัวนะฮะ แต่เรามาดูวิธีการติดตั้งแผ่นแรกก่อน เดี๋ยวช่างจะสาธิต เริ่มต้นขั้นตอนแผ่นแรกได้เลยนะครับ
เข้าวางให้โครงแล้วก็ยิงด้วยสกรู
ครับ ขั้นแรกก็ยิงด้วยสกรูทั่วไปเหมือน ของช่างนี่ลักษณะการใช้เทคนิคในการยิงสกรูของช่างนะครับ ใช้หัวสว่านยิงไปที่โครงหรือหรือที่แผ่นก่อนให้เป็นรูนิดหน่อย แล้วก็ยิงสกรูเข้าไปได้เลยนะฮะนี่ครับลักษณะการใช้เทคนิคของช่างผู้ชำนาญงานนะครับ เพื่อไม่ให้สกรูเคลื่อนที่ แล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับแผ่นแรกต่อไปแผ่นที่สอง
ก็เข้าเลยเหมือนเดิม
ก็ระบบเข้าลิ้น
ก็ใช้ไม้เคาะ
เหมือนหลังคาไวนิลนะฮะ แต่ลิ้นจะต่างกันนิดนึงเคาะให้สนิทที่สำคัญนะครับคือการเคาะแผ่นให้สนิท นี่คือสำคัญมากนะครับ ตัวนี้คือการเคาะแผ่น แล้วก็ยิงเหมือนแผ่นแรกใช้หัวสว่านนำร่องนิดนึงครับเสร็จสิ้นแผ่นที่สอง การติดตั้งก็ง่ายนะครับ